แต่ถ้าคุณบอกว่าไอ้เด็กแค่นี้ มันมีการสร้างแพ้ขึ้นมาแล้วมันมีการที่ ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายคนใดคนหนึ่งเป็นการหาแพะเพื่อที่ตัวเองจะถีบตัวเองออกไปหาคนอื่น มันเป็นการ เอา เขาเรียกว่าอะไร ชุดความจริงหรือว่าเอาข้อมูลขึ้นมาเพื่อ support รองรับ กับข่าวลือก่อนหน้านี้ที่ว่าสาวิตรีต้องการจะนอกใจ สาวิตรีมีคนใหม่ สาวิตรีอยู่กับผัวจนๆคนนี้ไม่ได้ อยู่กับผัวจนๆมันไม่มีทางเจริญมันไม่มีทางรุดหน้ามันไม่ได้ก้าวไปหน้าเพราะนั้น ต้องการจะไปมีคนใหม่ ก็เลย ไปหยิบเอา แพะตัวนี้ขึ้นมา เพื่อเป็น หลักฐานรองรับในการที่ตัวเองจะถีบตัวออกไปแล้วก็ถีบหัวผัวออกไป คุณไม่ฟังสาวิตรีเลยครับ สุขภาพร่างกายไม่ดี ถ้าจะมีคนใหม่ เพื่อจะถีบตัวออกไป ให้อยู่ที่สูงขึ้นรวยขึ้น ต้องหาคนรวย และถามว่าคนรวย จะหาคนไปเป็นเมีย ถ้ายังไม่มีลูกจะต้องหาแม่บ้าน จะต้องหาคนไปเป็นแม่พันธุ์ สาวิตรี มีโรคประจำตัว ไม่สามารถให้ความสุขกับใครได้ เขาจะเอาไปทำไมครับ เจ็บออดออดแอดแอด กระเสาะกระแสะ ร่างกายย่ำแย่ คนที่มีเงินมีทอง สามารถหาแม่พันธุ์ที่ดีได้ สามารถซื้อกินซื้ออยู่ได้ จะเอาผู้หญิงคนนี้ไปทำอะไรครับ
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
ก็ ไปตามดูได้ประมาณ18คลิป ไปตามดูแค่ข่าวที่พ่อกับแม่น้องแถลงข่าว นะ พี่โฟสวัสดีครับผมพ่อกับแม่น้องแถลงข่าววันนั้น มีประมาณ18ข่าว ที่ออก นะแล้วก็มี ไอ้บักไหลนี่แซมเข้าไปด้วย แล้วก็มีEB2 เนี่ยแซมเข้าไปด้วย คือ บักไหลลุกขึ้นมาให้ความเห็นถล่มไปทาง แม่น้อง ว่าไงถล่มไปทางแม่น้องว่า ที่หัวใช้ผัวเหมือนทาสประมาณนั้น ส่วนทาง B2 เนี่ย ก็ประมาณเหมือนกับว่า ไอ้ความคิดความเห็นแค่ว่าผัวเมียกันนู่นนี่นั่นก็ควรจะ ฟังกัน ควรจะพูดคุยกันอะไรประมาณนั้นไม่ได้ถล่มอะไรแต่เพียงลุกขึ้นมาสอน แต่ไอ้ทางไอ้ไหลเนี่ยคือนั้นเหยียบแม่น้องลงไปเลย ชี้ให้ทุกคนเห็นว่าแม่น้องเนี่ย เป็นคนไม่ดี เป็นคนที่เห็นแก่ตัว เป็นคนที่ไม่เคยฟังใคร และเป็นคนที่หลอกใช้คนอื่น นั่นคือสิ่งที่ไอ้ไหล สอดเข้าไปตรงนั้น เพราะฉะนั้นการนำเสนอข่าวเนี่ยคุณจิ๊บธนวัลครับ การนำเสนอข่าว เขาต้องการให้มันเป็นประเด็นอยู่แล้ว เรื่องชาวบ้านคืองานของเราเพราะฉะนั้นถ้าออกมาพูดดีๆว่า มีคนออกมาพูดให้ข่าวบอกว่า มันเป็นเรื่องของคนสองคนนะคะมันเป็นเรื่องของคนสองคนนะครับควรใช้เวลาให้โอกาสของทั้งสองคน ไม่เอาออกหรอกครับ ไม่เอาออกหรอกครับผม แต่ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งลงไปซ้ำอีกใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นข่าวทันทีเพราะมันมีประเด็นให้ไปถามต่อมันมีประเด็นให้ไป ทำข่าวต่อได้ ถ้าบอกว่าเป็นเรื่องของคนสองคนค่ะเป็นเรื่องของคนสองคนครับ ควรจะให้เขาเป็นผู้พูดคุยกันเองเดี๋ยวทุกอย่างมันเวลามันจะเยียวยาทุกอย่างเหมือนที่เราพูดเนี่ย ไม่ออกข่าวหรอกครับผม มันไปไม่ได้แล้ว มันแตกประเด็นย่อยไม่ได้แล้ว ยายนางสวัสดีครับผม พอมันแตกประเด็นย่อยไม่ได้ก็มันจบไงพอมันจบปุ๊บอ้าว อุตส่าห์ลงทุนทำคอนเทนต์ไปตั้งเยอะ มันจบปั๊บรวบรัดง่ายเกินไปไม่เอาไม่ได้มันต้องเป็น สายปั่นเท่านั้นจึงจะได้ออก ต่อไปนี้แม่อย่าพูดตรงนี้นะคนที่มันสะใจมันเยอะ ไอตออีตอรอซ้ำอยู่ นะครับผม ไม่เป็นไรครับผมตอนนี้แม่เขาทำมาหากินขายของของแม่ไปนะครับผมใครจะเชื่อนิทานใครจะเชื่อคนอื่นก็เป็นสิทธิ์อีกแหละ ไปห้ามไม่ได้แต่ถ้ามันนิทานนั้นมันสามารถเชื่อมโยงได้ว่า คุณกำลังเอาชีวิตของเขามาเล่น และกำลังดูหมิ่นเหยียดหยาม ให้ร้าย นำข้อมูลที่มันบิดเบือนเข้าสู่ระบบ ก็แม่น้องก็สามารถจัดการได้ สนุกปาก แต่ลำบากเวลาขึ้นศาล สนุกปากลำบากเวลาขึ้นศาลนะครับถ้าเขาสามารถสืบได้ว่าสิ่งที่คุณกำลังพูดนั้นคือการ ใส่ร้ายใส่ความเขา ช่องนี้รับฟังความเห็นต่างแต่ขอคอมเมนต์สุภาพถูกต้องครับ สรุปไอ้สวนยางมันเล่าใส่สีสินะ พี่แทมมี่ครับ คือไอ้คนคนนี้น่ะ มันจะพูดยังไงก็ได้คนอื่นดูแย่ ตัวมันเองทำผิดมันเคยยอมรับไหมครับ ตัวมันเองวิพากษ์วิจารณ์ผิดพลาดหลงประเด็นมันเคยยอมรับไหมครับ แต่ถ้าคนอื่น มึงจะผิดไม่ผิดไม่รู้ แต่กูเหยียบมึงก่อนแล้ว ทุกวันนี้ถึงลุกขึ้นนั่งด่าพยานทุกวัน พยายามจะโค่นพยานทุกวัน มีทุนทรัพย์ มีผู้ติดตาม200,000 กว่า ยังล้มพยานที่ผู้ติดตามแค่20,000 กว่าไม่ได้เลยครับเพราะว่าอะไรครับผม คนที่พูดความจริงกับคนที่นั่งมโนโสเล กับคนที่บิดเบือนไปวันๆหนึ่ง FC ที่ยังเหลืออยู่นี่คือเหลือแต่ FC คุณภาพนะครับ นี่ไม่ใช่การเยือนยอพิสุโคราชสวัสดีครับ คุณสุธารัตน์คุณก้าวครับคุณยุพินพรครับ คือ FC ที่ยังเหลืออยู่ในปัจจุบันนี้คือ FC ที่มีแต่คุณภาพนะครับ FC ที่ ไม่อยากใช้คำว่ากะโหลกกะลานะฮะ แต่ FC ที่แบบว่า มาฟังแค่ข่าวเป็นข่าวเนี่ยเขาจะไม่ติดตามเข้ามาจนเหนียวแน่นอยู่3 ปีกว่าจะ4 ปีนะครับ แต่คนที่อยู่4 ปีได้ก็คือต้อง เป็นคนที่มีคุณภาพจริงๆและต้องเป็นคนที่มีวิจารณญาณจริงๆเพราะฉะนั้นเขาสามารถดูได้ดูออกว่าใครคือขึ้นมาตอแหล ใครขึ้นมาพูดความจริง และใคร คือคนที่นำเสนอแบบตรงไปตรงมาไง ถามว่าพวกโน้นน่ะ ที่อยู่ฝั่งของ B1 B2 ไม่รู้เหรอว่าไอ้ไหลคือมันแถ ไอ้ไหลคือไหลไปไหลมาไม่เคยมีสาระ ไหลไปไหลมาทุกที่ทุกทางได้ทั้งหมดถ้าตรงนั้นมีผลประโยชน์ ไอ้ไหลมันไหลไปได้หมดเขารู้ แต่เพราะอะไรเพราะไอ้ไหลมันไม่ด่า ไม่ด่าใครไม่ด่า B1 B2 เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่มันไม่ด่า B1 B2 เขาก็มาเป็นพวกกันนั้น ร่วมแรงมาการย้ายก้นตอกกลับ สู้ๆนะครับผม คุณดงชาแนลนี่เป็นของพี่พันธ์ที่เคยเป็นอังคารชาแนลเปล่าอ่ะ ของพี่พันธ์ไหม คือ ที่เขาต้องเอามันเป็นพวกเพราะว่าอะไร เพราะมันไม่ด่า B1 B2 ไง เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ด่า B1 B2 พวกฝั่งโน้น จะมี keyword เดียวกันทั้งหมดว่า ขอแค่ไม่ด่าลุงป้า ครับผมขอบคุณพี่ปันครับ ขอแค่ไม่ด่าลุงป้า เราก็พร้อมจะสนับสนุนคุณ ถ้ายิ่งอวย โยนสติกเกอร์รัวๆ สนับสนุน support แต่ถ้าไม่ด่าลุงป้า ก็เข้าไปฟังเข้าไปตบมือเข้าไปเชียร์ แต่ถ้า อวยลุงป้า มี pocket money ให้ แต่ยิ่งไปด่าฝ่ายตรงข้ามลุงป้านั่นคือ the best เลย ด่าผู้สูญเสียเมื่อไหร่นั่นคือ the best เลยเพราะฉะนั้นไอ้ไหลมันก็รู้นี่มันไม่จำเป็นจะต้องอวย มันไม่จำเป็นจะต้องอวย B1 B2 พี่เสือซ่าครับสวัสดีครับผมไม่จำเป็นต้องอวย B1 B2 แค่ไม่ด่า B1 B2 ก็ได้ตังค์แล้วครับ ยิ่ง ไปด่า ผู้สูญเสียซ้ำผู้สูญเสียได้ใจ ได้ตังค์ได้ใจ แต่ถ้าจะได้เยอะกว่านี้ต้องอวย นั่นคือสิ่งที่ FC ฝั่งนู้นต้องการแต่เขาไม่ได้โง่เขาทำอะไร ต้องมีผลประโยชน์ตอบแทนถูกต้องไหม ไม่ด่า โอเค ไม่อวยไม่เป็นไร ด่าฝ่ายตรงข้ามสักหน่อย ได้ใจ นั่นคือสิ่งที่พวกเขาทำให้เราเห็น เพราะฉะนั้นพวกเราก็เช่นเดียวกัน รู้เห็น แต่ แค่ตำหนิก็ผิดแล้ว รู้เห็นถึงพฤติกรรมการกระทำที่กลับไปกลับมาโยไปเยมา เหมือนไม้หลักปักกิเลนของตระกูลนี้ แค่ลุกขึ้นว่าไม่ควรทำแบบนี้ ควรทำอะไรที่มันถูกตำนองครองธรรมถูกศีลธรรม และควรมีจริยธรรม ไม่ควรทำร้าย ไม่ควรกระซากลากไส้ผู้สูญเสีย ก็หาว่าไปด่าแล้วนี่คือการตำหนินี่การติเพื่อก่อเพื่อให้อะไรกับสังคมก็เหมือนกับที่คนเข้าไปถามในช่องข่าวเนี่ย ว่าผัวเมียเขาเลิกกันเนี่ย ข่าวนี้เป็นประโยชน์ต่อสังคมตรงไหน เราบอกว่าไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมหรอกครับแต่มันเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ติดตามคดี มันเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ติดตามคดี มันไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมทั้งประเทศ แต่ผู้ที่ติดตามคดีจะได้รู้ได้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพื่อความถูกต้องเพื่อความชัดเจนไม่ต้องไปมโนโสเลกันเหมือนกับที่ไอ้ช่องเด็กเลี้ยงควายเนี่ยนะไอ้สองคนผัวเมีย ที่นั่งมาหัวเราะ <laughs> พี่น้องเอ้ย <laughs> พี่น้อง <laughs> อีหลีอีหลีครับอีหลีพี่น้องโอ้ยพี่น้องเอ้ยอีหลี ขึ้นมานั่งหัวเราะเยาะเย้ยสโนว์แมนครับ หัวเราะเยาะเย้ยตากถางถมถุยซ้ำเติมเขาและ ปล่อยกระแสปล่อยข่าวออกมาว่าเรื่องที่เกิดขึ้น มันคือการ ต้องการอะไรครับ คุณกมลเนตรครับทนายเขาก็เตือนแต่ทนายเขาก็ลุกขึ้นมาออกพูดเองนะว่าตอนนี้เหมือน เป็นการสร้างคอนเทนต์หรือว่า เป็นการเรียกยอดวิวยอดไลค์หรือเปล่าลุกขึ้นมาแถลงข่าวแบบนี้เป็นการสร้างคอนเทนต์เพื่อจะดึงให้คนไปสงสารไปช่วยกันสนับสนุนสินค้าหรือเปล่า ทนายเขาก็พูด ทีไอตือฮวนลุกขึ้นมา ทำคอนเทนต์เลิกกับเมียร้องไห้ร้องห่ม พวกมึงก็ไปปลอบใจกัน พวกเราก็บอกว่าเราก็ไม่ซ้ำแต่เรากำลังตั้งข้อสงสัยว่า เลิกกันหย่ากันเพราะการเมืองหรือเปล่า ไอ้ส่วนฝั่งผู้สูญเสียเนี่ย แยกกันอยู่ เขาระบุรับชัดเจนว่ามันมีเหตุผลมีสาเหตุอะไรมา กลับหาว่า เป็น คอนเทนต์ และสิ่งที่เลวร้าย คือมีการบอกว่านี่คือการคอนเทนต์กำจัด คนที่ มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีออกไป กำจัดคนที่เป็นประโยชน์ต่อคดีออกไปเพราะว่าหมดผลประโยชน์แล้วหมดประโยชน์แล้วนั่นมีการพูดกันถึงขนาดนั้น พูดกันถึงขนาดว่ากำจัดคนที่มีประโยชน์ต่อคดีออกไปเพราะหมดประโยชน์แล้ว ไอ้ไหลก็ออกมาพูดว่านี่คือการเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพล เพื่อจะชี้บอกว่าอะไร ชี้บอกว่าอีดำแจ้นี่มันร้าย ผู้สูญเสียนี่มันร้าย มันเอาแต่ผลประโยชน์ เมื่อหมดผลประโยชน์หรือว่าไม่มีประโยชน์ต่อคดีแล้ว ก็เฉดหัวเข้าไปเหยียบเขา และมันก็ไปเข้าทางของไอเด็กเลี้ยงควายเช่นเดียวกัน ไปเข้าทางเด็กเลี้ยงควายว่าไง เรื่องนี้มันคือการ กำจัดคนอื่นเพื่อที่ตัวเอง เพื่อที่ผู้สูญเสีย จะได้ถีบตัวเองและก็ถีบหัวผัวออกไป เพื่อจะมีคนใหม่ เลวร้ายไหม โดยการใส่หาว่าเป็นการโยนให้คนอื่นเป็นแพะ เพื่อที่ตัวเองจะได้ไปมีคนใหม่เพื่อจะถีบหัวผัวคนเก่าออกไป ก็เลยต้องหาแพะมารับกรรมมารับเคราะห์นี้ ทั้งที่ ตัวของผู้ชาย ตัวของน้องอนามัย ลุกขึ้นมายืดอกแมนๆยอมรับว่าเขานอกกายแต่ไม่เคยนอกใจ นอกกายแต่ไม่เคยนอกใจ เมื่อเขาผู้ สั่งสาวิตรีต้องการจะหย่าเขาก็ยื้อไม่ยอมหย่าเพราะว่าอะไรเขายังรัก ทั้งที่เขาออกมายอมรับคนเป็นผู้ชายออกมายอมรับ สารภาพทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ขอโทษแล้วว่ามันเกิดจากความผิดเกิดจากความอารมณ์ชั่ววูบของเขา ก็ยังไม่เชื่อกันอีก ผู้ชายร้องไห้ร้องห่มก็หาว่าแสดง <coughs> พี่รอนสวัสดีครับผมพี่เล็กอ่างทองสวัสดีครับ ผู้ชายร้องไห้ร้องห่มออกมารับสารภาพก็บอกว่านี่มันคือการแสดงมันคือคอนเทนต์ และ สองคนผัวเมียนี้รู้ว่าไปด้วยกันไม่ได้ รู้ว่าจะกลับมาคืนดีกันไม่ได้ แต่ต้องการจะหาแพะรับบาป ด้วยการไปใส่ร้ายใส่ความ ใครบางคนเพื่อให้เป็นแพะ ในการที่ทั้งคู่จะเลิกกัน ทั้งคู่จะแยกทางกัน ถ้าแยกกันไปเฉยๆมันไม่สมเหตุสมผลเพราะฉะนั้นมันต้องมีแพะเข้ามา รับบาปรับสมอ้าง ถามว่าไม่มีมูลหมามันไม่ขี้ ไม่มีอะไรเขาจะไปกล่าวหาคุณทำไม ไม่มี การปั่นกระแส อย่าร้อนตัว เราไม่ทำ เราไม่ผิด เราไม่มีจิตใจคิดริษยา เราจะนอนไม่หลับได้ไงครับ เราจะอิจฉาตาร้อนนอนไม่หลับทำไมครับถ้าเราไม่ผิด เราไม่มีอะไรอยู่ในใจ เราไม่มีพิรุธ เราไม่ผิดเราไม่มีในใจไม่มีอะไรพิรุธไม่มีอะไรที่มันตะขิดตะขวงใจ ใช้ชีวิตลันลา ทุกอย่างเหมือนเดิม น้องเดียวสวัสดีครับผม ใช้ชีวิตลันลาทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ถ้าเราทำอะไรที่มันส่อพิรุธ ประจวบเหมาะสถานการณ์ เข้ากับเหตุการณ์ ก็ไม่แปลกที่ไอ้พวกเสี้ยมจะลากเข้าไป เป็นแพะในคดี เป็นแพะในเคสนั้นไป อย่างหนึ่งเนี่ย หนึ่งบริสุทธิ์ใจ หนึ่งก็ใช้ชีวิตของหนึ่งปกติ แต่ถ้าคุณใช้ชีวิตผิดไปจากปกตินั่นแสดงว่าคุณไม่บริสุทธิ์ใจ คุณมีอะไรในใจคุณเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่คุณต้องเป็นคนออกมาตอบคำถามต่อสังคม จะให้เราไปการันตีให้คุณก็ไม่ได้ อย่างหนึ่งคุยกับสาวิตรีหนึ่งก็บอกว่าสาวิตรีพูดนี้พูดนี้พูดนี้เอามาขยายเอามาสื่อสารต่อ แต่ว่าใครจะเชื่อ ว่าจริงไม่จริงยังไงไม่รู้ ต้องใช้วิจารณญาณกันเอาเอง หนึ่งบอกว่าหนึ่งคุยกับอนามัยแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ใครจะเชื่อในสิ่งที่หนึ่งพูด ในสิ่งที่อนามัยสื่อสารมา ไม่รู้แต่คุณต้องไปใช้วิจารณญาณกันเอาเอง แต่ถ้าคุณบอกว่าไอ้ในเคสนี้ มันมีการสร้างแพ้ขึ้นมาแล้วมันมีการที่ ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายคนใดคนหนึ่งเป็นการหาแพะเพื่อที่ตัวเองจะถีบตัวเองออกไปหาคนอื่น มันเป็นการ เอา เขาเรียกว่าอะไร ชุดความจริงหรือว่าเอาข้อมูลขึ้นมาเพื่อ support รองรับ กับข่าวลือก่อนหน้านี้ที่ว่าสาวิตรีต้องการจะนอกใจ สาวิตรีมีคนใหม่ สาวิตรีอยู่กับผัวจนๆคนนี้ไม่ได้ อยู่กับผัวจนๆมันไม่มีทางเจริญมันไม่มีทางรุดหน้ามันไม่ได้ก้าวไปหน้าเพราะนั้น ต้องการจะไปมีคนใหม่ ก็เลย ไปหยิบเอา แพะตัวนี้ขึ้นมา เพื่อเป็น หลักฐานรองรับในการที่ตัวเองจะถีบตัวออกไปแล้วก็ถีบหัวผัวออกไป คุณไม่ฟังสาวิตรีเลยครับ สุขภาพร่างกายไม่ดี ถ้าจะมีคนใหม่ เพื่อจะถีบตัวออกไป ให้อยู่ที่สูงขึ้นรวยขึ้น ต้องหาคนรวย และถามว่าคนรวย จะหาคนไปเป็นเมีย ถ้ายังไม่มีลูกจะต้องหาแม่บ้าน จะต้องหาคนไปเป็นแม่พันธุ์ สาวิตรี มีโรคประจำตัว ไม่สามารถให้ความสุขกับใครได้ เขาจะเอาไปทำไมครับ เจ็บออดออดแอดแอด กระเสาะกระแสะ ร่างกายย่ำแย่ คนที่มีเงินมีทอง สามารถหาแม่พันธุ์ที่ดีได้ สามารถซื้อกินซื้ออยู่ได้ จะเอาผู้หญิงคนนี้ไปทำอะไรครับ จะเอาเพื่อไปเป็นภาระเหรอครับ?